สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ทีมงานเฮากับบ้านหอนมาถึงบ้านเจ้าภาพพอดีครับ บ้านวังหิน อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม งานบวชครับวันนี้ วันนี้ลง พื้นที่สี่แยกครับ พระกำลังเทศ โอ้แดดครับแดดจะได้มื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรถแห่ครับ เบิ่งรถแห่จะเข้าก่อน ก่อนตั้งเวที
โอ้ยไปใจวันหา ตาเว้นห้องลับแล้วกันจำเศร้ากะไว้
รถแห่ครับ
บาดคุณตา
เดอะปิกนิก
สุปิน
ออนิวออนทัวร์นะครับ มหาสารคาม ท้ายนี้ได้ครับขออนุญาตท้ายนะ <laughs> ผมพลังครับ
ลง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  ให้พี่น้อง
นี่
การ
ครับเบิ้งคมบัลลังก์ครับ
ธรรมะนะครับ
ออนิวออนทัวร์มหาสารคามครับ
ลงนะครับพี่น้องก็โอ้เป็นผู้แก่มาฟังดีเนาะนะครับ มันก็เป็น คณะที่มีชื่อเสียงนะครับพี่น้อง จาก บางสิ่งบางอย่างเราก็สามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับนะครับที่เพิ่นได้ สอดแทรกนะครับด้านธรรมะเข้าไป นะครับ ในทางเจ้าภาพ ก็ ขอบคุณ นะครับ ทีมงานทีมงาน
ตู้ช่างลักมหาสารคามนะครับ
มุ่งสอน
เพื่อบุก
ท่านนะครับ มาเรียนงานเรียนบุญ นะครับในครั้งนี้นะครับ โปรแกรมต่อจากนี้ไปนะครับอีกประมาณสี่สิบนาที การหาเข่าหาน้ำนะครับให้นักดนตรีตอนนี้มาถึงแล้วครับรถแห่จากมหาสารคาม
ซื้อเฟซพระเจ้าบ่น่ะ มันบ่ฮอด
อืม
มันซื้อเฟซบ่ครับน่ะ
อืมงาน
จากจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เบอร์โทร เดี๋ยวสิลองไปหาเบิ่ง YouTube นี่
เป็นวงที่บรรลุ
มหาสารคามดี
แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะครับอ่า
เดอะ
สร้างสร้างที่ที่ตู้ก่อนปะ
ปีไปสามกว่าๆได้
อ๋อ พาวเวอร์ช่างรัก วาปีปทุมครับ
ก็ต้องขออภัยนะครับ
แฟนครับ
ว่าบ่ได้
ที่ไร
เอฟ ซี หลาย
สติกเกอร์นั่นเองอยู่
ว่าสติ๊กเกอร์แล้วครับมาฮอด เอฟ ซี
มามามา
เอฟ ซี เพิ่นหลายครับ รถเนี่ย
ไม่ใช่ยูทูบบ่ครับ เห็นปะ
แมน
มามามา
แมนแมน
เฮ้ยออกกล้องไปเฮ้า
เข้าไปเบิ่งได้อ คนเดียว
เอากล่องแบบรอๆเอากล่องแบบรอ
คนละ
เอาไปในไทยยูทูบ
เพราะฉะนั้นก็
เอาไปเบิ่งครับ
ได้
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นหลายครับมาฮอด
เนี่ยได้สำหรับผู้ช่วยกันนะ